นี่ต้องบอกว่าหนุ่มนะครับสุรินทร์นะครับทาสยานะครับหลอนหนักครับคลั่งนะครับอาละวาดทุบรถ และก็ทำลายข้าวของชาวบ้านเนี่ยไล่กันจับวุ่นเลยทีเดียว จากนั้นครับมีการค้นตัวนะครับก็เจอยาบ้าจำนวน 500 เม็ดพร้อมกับกระสุนปืนอีกเพียบเลยครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับวันนี้นะครับเมื่อเวลาประมาณสัก1 นาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของสภ.พนมดงรักนะครับได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีคนคลุ้มคลั่งอาละวาดแล้วก็ทำลายทรัพย์สินชาวบ้านได้รับความเสียหายจากนั้นครับผู้ใหญ่บ้านอำปึกนะครับตำบลนะครับ ในอำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์ครับได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบนะครับแล้วก็นำกำลังเนี่ยเข้าทำการตรวจสอบในบริเวณจุดเกิดเหตุก็พบผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนนะครับที่ถูกชาวบ้านเนี่ยควบคุมตัวไว้แล้วนะครับแล้วก็ยังมีอาการคลุ้มคลั่งพูดจาเนี่ยต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าวกวนนะครับแล้วก็มีบาดแผลที่บริเวณศีรษะมีเลือดไหลออกมานะครับตรวจสอบเบื้องต้นนะครับนี่ต้องอย่างนี้เลยว่าพบกระสุนปืนลูกซองจำนวน4นัดและก็กระสุนปืนขนาด.22อีก20นัดนะครับแม่ยังไม่พอครับยังพบยาบ้านะครับในกระเป๋าเนี่ยอีก500เม็ดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนะครับนะแล้วก็นำตัวเนี่ยส่งนะครับโรงพยาบาลพนมดงรักนะครับส่วนบ้านที่เกิดเหตุนะครับสภาพบ้านนี่ต้องบอกเลยว่าที่ถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยมาทุบนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกประตูหน้าบ้านนะครับแตกเสียหายจำนวนทั้งหมด2บานแล้วก็หน้าต่างด้านข้างเนี่ยอีก2บานนะครับก็ถูกนะแม่ต้องบอกว่าทุบเกือบจะหมดทั้งหลังเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับส่วนยังมีอีกนะครับยังไม่พอนะหลังจากทุบประตูบ้านทุบ หน้าต่างเรียบร้อยแล้วก็ยังมาทุบรถกระบะนะครับที่จอดอยู่ภายในบ้านนะครับจนกระทั่งกระจกหน้ารถเนี่ยแตกแล้วก็กระจกด้านข้างซ้ายนะครับได้รับความเสียหายนะครับนายสมบุญนะครับเจ้าของบ้านเล่าว่าอย่างนี้ครับว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสัก1 นาฬิกาขณะนั้นเนี่ยตนเองนอนหลับอยู่ภายในบ้านกับคนในครอบครัวนะครับทั้งหมดเนี่ย4คนพอได้ยินเสียงนะครับกระจกประตูเนี่ยมันแตกดังโครมเท่านั้นแล้วสะดุ้งตื่นนะครับด้วยความตกใจนะครับพอตั้งสติได้นะครับจึงออกมาแอบดูนะครับก็พบว่ามีชายวัยกลางคนเนี่ยมาเพียงคนเดียวทีแรกตั้งใจว่าจะออกมาเคลียร์นะครับแต่ว่าแม่เจ้าของบ้านก็ไม่กล้าครับเพราะว่ากลัวนะครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะมีปืนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับผู้ก่อเหตุก็ได้ไปทุบนะครับประตูนะครับกระจกประตูบ้านนะครับจนกระทั่งพังเสียหายแล้วก็นั่งนะครับมาบนเปนะครับพร้อมกับบนพึมพำแบบไม่รู้เรื่องกันเลยทีเดียวนะพอทุบเขาเสร็จก็ไปนั่งบนพึมพำบนเปนะนี่ก็หลังจากนั้นครับก็ได้ออกมานะตนเองก็ออกจากหลังบ้านมานะครับแล้วก็ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน นะซึ่งอยู่บ้านติดๆกันนั่นเองให้ช่วยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็โทรตามเพื่อนบ้านนะครับออกกันมาช่วยกันจับหน่อยสักพักครับผู้ก่อเหตุนะครับก็ลุกขึ้นจากเปลพอเห็นท่อนเหล็กนะครับก็มาเข้าไปทุบบริเวณหน้าต่างแตกอีกหลายบานเลยจากนั้นนะครับมาก็เอาเหล็กอันนั้นแหละครับทุบรถนะครับกระจกรถนะครับที่จอดไว้บริเวณหน้าบ้านได้รับความเสียหายนะครับโดยขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับลูกบ้านอีก5 สัก 6 คนเนี่ยจึงได้แสดงตัวนะครับทำให้ผู้ก่อเหตุตกกระจายครับแต่ว่ามาหลบหนีนะครับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยช่วยกันควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ขณะที่ผู้ก่อเหตุเองนะครับก็มีบาดแผลที่บริเวณศีรษะคาดว่าน่าจะโดนกระจกเนี่ยบาดนะครับแล้วก็ยังพูดจาวกวนไม่รู้เรื่องคาดว่าคล้ายกับหลอนยานะครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางนะครับมาถึงก็มีการควบคุมตัวนะครับแล้วก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับนะพอตำรวจมาก็ต้องมีการค้นตัวครับก็พบนะครับทั้งกระสุนปืนลูกซองกระสุนปืนขนาด.22จำนวนหนึ่งนะครับพร้อมด้วยในกระเป๋ายังมียาบ้าอีก500 เม็ดนะครับนี่ก็แม่ตำรวจก็ต้องบอกว่าต้องตั้งข้อหาแล้วก็ผู้ก่อเหตุนะครับก็ชื่อนายณเลศนะครับนี่ก่อนที่จะนำตัวเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลพนมดงรักนะครับแล้วก็หลังจากหายก็คงจะมาดำเนินคดีต่อไปไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนี้นะครับ
เป็นประมาณตีหนึ่งหลับอยู่ครับ
ประมาณ หลับอยู่
ครับก็ได้ยินแต่เสียงตุ่มต่ำตุ่มต่ำก็เลย ลุกขึ้นมาเบิ่งว่าสิออกมาเคลียร์เอง ก็ มันย่านเขามีปืน
อา
ก็เลย แล่นไปบอกผู้ใหญ่ให้เพิ่นมา ให้เพิ่นโทรแจ้งความมา
ครับ
แล้วก็โทรหาเด็กน้อย
ครับ
หาเด็กน้อยมาซอยกันจับมาซอยกันลัด
ครับ
มันก็เลยมาจับได้นำกลุ่มเด็กน้อยของกลุ่มในบ้านนี่แหละ
ครับตอนนั้นอยู่ในบ้านจักคน
อยู่4 คนครับ
อยู่สี่คน
ครับ
คือพอแต่มันเกิดเหตุการณ์ก็พากันออกจากบ้านเบิดเลยบ่
ครับครับบอกตอนแรกอยู่ในบ้านก่อนครับตอนแรกเขาทุบแค่บ้านแค่ประตูบ้านบ้านเดียว
อ๋อ
ทุบแล้วเขาก็ไปนอนเป้
อ๋อ
เขาไปนอนเป้ในกระท่อมแล้วนี่เขาก็
อ๋อ
เว้าหยังเขาดอกแต่นี่เขาก็ย่างมาทุบอีกนี่แหละรอบสองนี่แหละเบิดเลย
อ๋อ
เหตุเกิดขึ้นประมาณ30 นาที
อืมเวลาก็ประมาณ
ประมาณเวลาประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งยี่สิบตีหนึ่งประมาณนี้แหละ
อืมตอนที่จับได้มีหยังในตัวเขานี่
ตอนที่จับได้ ในโต๊ะเขาสิมีลูกปืน ลูกซองหลายนัดอยู่แต่ว่าผมหลายลูกอยู่เป็น10 แต่ในกระเป๋าเขาที่เขาเฮ็ดตกไว้น่ะ
อืม
ก็มีลูก22 แล้วก็มียาบ้าเห็นถามตำรวจวังหนึงเพิ่นว่าก็ประมาณ500 เมตร
อืม
นะที่ตำรวจเพิ่นบอกให้ฟังวังหนึง
พี่หูจักบ่คนที่มัน
บ่ครับ
คือส่วนโตนี่บ่ได้หูจักกันเลย
บ่ฮู้จัก
อืม
บ่เคยฮู้จักบ่เคยเห็น
ก็แสดงว่าบ่เคยมีเรื่องบาดหมางอิหยังกัน
บ่เคยครับ
อืมคาดว่าน่าจะเกิดจากอิหยังพี่ เมาบ่ตอนนั้น
น่าสิหลอนยาครับ
อืม
น่าสิเป็นจังซั่นเพราะว่าเห็นยาหลายปานนั้นน่าสิหลอนยา
อืมแต่ตอนนี้รู้แล้วแม่นบ่ว่าเป็นคนบ้านใด
ฮู้แล้วครับตอนนี้
อ๋อ
ฮู้แล้ว
อืม
ฮู้ก็ฮู้นำกู้ชีพที่เพิ่นมา เพิ่นก็เห็นสงสัยเอ๊ะสงสัยคนบ้านนั้นบ้านนี้เพราะแต่เพิ่นก็เช็คเบิ่งอ้าวแม่นอีหลี
อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นคนบ้านนั้นแต่โตลำพังโตผมเองผมบ่เคยฮู้จักลูกเมียก็
อืม
บ่มีผู้ใดฮู้จักก็คือตอนจับตอนแรกเด็กน้อยในบ้านจับได้นี่ก็คือถามผู้ใดก็บ่มีผู้ใดฮู้จัก
อ๋อ
เด็กน้อยมา 3-4 คนมาจับได้ก็